จบงานแหวนเจ้าพ่อตากครับ พระเจ้าตากครับ ผมว่าผมออกแบบแหวนง่ายมากเลย ก็ไม่ได้จริงอ่ะ ผมเอากดลงไปก็ได้นะเราเพื่อแบบพอแหวนเสร็จแล้วเราก็ปิดทองคำแท้เราก็ลงยา แต่ผมขี้เกียจแล้วมั้งผมเลยเอานูนอย่างเดียวเลย <laughs> ผมคิดอย่างเดียวว่า เดี๋ยวฉายมาก่อนเดี๋ยวนูนยุบไปลงยาปิดทองคำแล้วลงยานี่ไว้ที่หลัง เพราะว่าผมเน้นเจ้าพ่อตากอาจจะออกมาชัดไหมอะไรเงี้ย ผมว่าต้องกลับมาแก้เจ้าพ่อตากให้ชัดเจนขึ้น โอเคอย่ามาดูก่อนอาจจะฉายออกมาแล้วชัดเจนก็ได้อะ เพราะผมไม่เชื่อในคอมกับของจริงไงมันคนละมิติกัน ดูตาจริงอันนี้ดูในคอมมันก็เป็นแสงเงา แสงเงาที่คอมสมมุติขึ้นมาแต่ของจริงเนี่ยมันจะเป็นยังไงจะต้องมาดูกันอาจจะมองไม่เห็นเลยก็ได้เพราะแสงเงามันน้อยอะไรนะ โอเคครับขอจบแหวนเจ้าพ่อตากครับพระเจ้าตาก ใครอยากได้นอกเหนือกว่านี้ผมก็ปั้นให้ได้อะหรือจะเอาลาย อะไร อุมาลี อุมาลีใช่ไหมอุมาลี อุมาอะไรล่ะ อุมาลีอะไรเนี่ย หมายความหมายคือพุทโธอะไรสักอย่างเลยแหละ ผมอ่านหนังสืออุมาลีหรืออะไรเนี่ย แล้วก็ลายพุ่มให้ยุบลงไปก็ถ้าเกิดยุบลงไปก็จะเป็นอย่างเงี้ย เนี่ยด้านหลังแหวน ยุบลงไปอย่างเงี้ยแล้วเราก็ไปลงยาสีได้อะเนี่ยเห็นหางไหลเลยแต่มันก็ยังไม่สวยยุบด้านหลังยังไม่สวย เพราะผมไม่ได้เน้นยุบเน้นนูน โอเคครับเดี๋ยวมาฉายแสงกันดูว่าจะพระเจ้าตากจะชัดเจนไหมเห็นไหมดูกัน อยู่สวนหาดเก้าเหรียญข้าวหอมลพบุรีครับผม <laughs> กดคอมหน้าภูเขาทุ่งนาแล้วเนี่ย เกี่ยวข้าวกัน เนี่ยวิวหน้าบ้านผม โอ้ด้านหน้าเป็น ที่ของชาวไร่ชาวนาเขานะครับเขาไถนากัน เกี่ยวข้าวกันแล้ว แล้วถัดไปก็เป็นไร่ข้าวโพด ผมปั้นพระอยู่สวนหาดเก้าเหรียญข้าวหอมลพบุรีแต่ลานพุทธศิลป์ 3D ครูโน๊ตลพบุรีรับสอนรับงานศิลปะครับห้างทองสนใจทำแหวนก็ติดต่อมานะครับเดี๋ยวมาดูแหวน พระเจ้าตากกันพระเจ้าตากสินกัน โอเคครับ เดี๋ยวเรารอก่อนว่าจะเห็นชัดเจนไหมพระเจ้าตากโอเคครับ ถ้าทำไม่สวยกราบขอโทษครับ ขอให้พระเจ้าตากคุ้มครองทุกคนทุกคนทั้งโลกเลยนะครับ มีความสุขกันมากๆครับ รักกันมากๆครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ ขอจบงานแล้ว ผมว่ายังไม่จบหรอก <laughs> ต้องมาแก้อีกลายเห็นไปชัดเจน ถ้าเกิด work ยังไงผมก็จะขายออกมาวางจำหน่ายหน้าร้านนะครับ เจ้าตากชอบกันหรือเปล่า อยากได้แหวนอื่นหน้าคุณพ่อคุณแม่หน้าแฟนอะไรเงี้ย หรือหน้าทำเหรียญของตัวเองฝันเห็นอะไรก็มาติดต่อกันได้ครับ วันนี้ผมก็ออกแบบมาเอง <laughs> ไม่ได้คำนึงอะไร แต่ตอนนี้คำนึงถึงพระเจ้าตากครับ โอเคครับ ใช้แสงอะไรเขียนไฟกันดีกว่า รู้สึกว่า work กว่าเข็มกลัดแต่เข็มกลัดก็ดูแล้วไม่ค่อย work อ่ะ ไม่ค่อยชอบก็เลยกลับมาทำแหวนดีกว่า โอเคครับสุมาลี มาลีความหมายคือหมายความว่าพุทโธมั้งพุทโธพุทธายะอะไรสักอย่างหรอมั้งผมไม่แน่ใจ โอเคครับขอหยุดแล้วอย่ามาดูงานครับ อยู่สวนหาดเก้าเหล็กก็หอลพบุรีแต่ร้านพุทธศิลป์ศาสตร์ดีครูโน๊ตลพบุรียุทธภูมิแม่ง 0924854935 ยุทธภูมิแม่งเหล็กโน้ตครับ รับสอนรับงานศิลปะทั้งโบราณทั้งสมัยใหม่นะครับ ไม่เก่งจะทำให้ดีที่สุดครับ ขอจบแล้วพระเจ้าตากคุ้มครองทุกคนเลย